สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะ ชมสวนเช่นเคย ดอกไม้สวยๆหอมๆ ปลูกไว้หน้าบ้าน เปิดประตูออกมานี่หอมเชียว กุหลาบสายพันธุ์นี้จะกลิ่นหอม ดอกเบญจมาศร่วงโรยตามกาลเวลา เหมือนคนแหละค่ะ แต่ก็ยังมีดอกสวยๆอยู่บ้าง กะเพราก็ยังงามเหมือนเดิม ใกล้จะหนาวละ ใกล้จะไปละผัก ป้าออก็หว่าน คะน้า คะน้าหว่านเมื่อวาน กวางตุ้งหว่านได้สามวันละขึ้นงอกละ งอกงาม งอกดีจังเลย อากาศกำลังเหมาะ อากาศอุ่นๆ อุ่นนิดๆ ผักจะชอบ ไว้ใช้ฤดูหนาว ต้องหว่านให้ขึ้นก่อนหนาว ถ้า ถ้าหนาวแล้วเขาจะไม่งอก พอหนาวมาอากาศเย็นมา เขาจะโต ใบจะสวย ผักกินใบจะชอบอากาศเย็นๆมาเก็บมะเขือเทศกัน เดี๋ยวไปทำซอสสปาเกตตี้ให้ลูกสาว ให้เด็กๆกินก่อนไปโรงเรียน ลูกนี้สดดี สุกละฉ่ำดี มะเขือเทศน้ำผึ้งก็มีนะคะเนี่ย สุกเก็บได้เรื่อยๆ ลูกนี้หน่อย สวยๆ ปลูกเอง ปลอดสาร แบบลูกเล็กก็เยอะ โหระพาก็สวย มาจากไหนอีก ฮะ มาจากไหนอีก ลูกบ้านไหนเนี่ย น่ะ เดินมาหาเฉยเลยอะ ฮะ เดินมาหาเฉยเลยอะ มาจากไหนอีก มีแต่ของเพื่อนบ้านเลย ฮะ มาจากไหนอ่ะ ฮะ สวัสดีหน่อยเหรอ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเลยลูกมา มาจากไหนอีกลูก ไม่กลัวคนเลยอ่ะ ตัวเนี้ย ไอ้เข้าบ้านละ จะเข้าบ้านละ ไปทำอาหารก่อน หืม มาจากไหนลูก ไปละ เอ็นดูต้นกล้วยเรา สูงเลย กล้วยเมืองหนาวค่ะ สักประมาณปลาย ปลาย อ่า พฤศจิกายน หรือต้น ต้นธันวาคมก็ต้องตัด ต้องตัดทิ้งละ ใบเขาก็จะตาย ตัดทิ้งให้เหลือประมาณเข่า แล้วก็หาพลาสติกมาคลุม คลุมบางๆเราไม่ต้องคลุมหนา เขาทนหนาวอยู่แล้วล่ะ พอสปริงสัก มีนา มีนาคมก็ เอาพลาสติกออก แล้วก็แดงแทงยอดออกมา ใหม่ ตัดต่ำ ก็แทงยอดต่ำ ต้นเตี้ย ลองมาสองปีละ ตัดสักเข่า ต้นเขาจะสูงสวย กล้วยเมืองหนาว มันไม่ทันมีดอกมีลูก อย่างมากได้ดูแค่หัวปลีหัวดอกมันสวยๆสีเหลืองๆ เน้นประดับใช้ใบ ใช้ใบตอง มาปลูกแรกๆนะ แฟนบอกว่ามันเกะกะไม่อ้อ มันจะต้นใหญ่ไม่อ้อ เขาไม่เคยเห็นต้นกล้วยที่นี่ เราก็ไปเสาะหา แอบเห็นตาม ตามบ้าน ตามบ้านคนที่นี่แต่ก็ไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะเขาไม่ค่อยปลูกกัน ไปส่องตามเพจตามกลุ่มของคนเซอร์เบียมั่ง อืม พอเจอ ในตลาด ได้มาต้นหนึ่งเอามาปลูก ก็แอบไปถามในกลุ่มเขาว่าดูแลยังไง ทำยังไง เขาก็แนะนำมาในกลุ่ม ตัดเอาพลาสติกคลุม หรือเอาฟางคลุม พลาสติกบางๆคลุม เดือนเมษมีนาก็ ปลายมีนาต้นมีนาก็เปิดออกให้เขาแตกช่วงสปริง ก็ถามถามเขา ได้คำแนะนำจากกลุ่ม คนชอบปลูกของเซอร์เบีย สวยชอบค่ะ ตอนนี้แฟนชอบยิ่งกว่าเราอีก ก้านมัน มาคลุมทางมาปิดทาง เราจะตัดออกไม่ต้องตัดนะอ้อไม่ต้องตัด ก้มทุกวันก้ม ไปก้มมา รอด หนักกว่าเราชอบเขาบอกสวยคนผ่านไปผ่านมาเขาก็ชอบยืนดู แถวๆนี้จะไม่ค่อยเห็น หน่อเล็กๆเนี่ยเขาขายเป็นหน่อหน่อแล้วเป็นพัน พันห้า สวยก็ชอบชอบอะไรที่มันแบบบ้านๆชอบชอบอ่า สร้างบรรยากาศให้คล้ายๆที่ไทย ผักแพรวเราก็ปลูก ใส่แกงเห็ดอร่อยอร่อย แต่ป้าอ้อไม่เคยเห็นป่าเห็ดหรอก จะมีมั่งนานๆครั้งชาวบ้านเขาจะเอามาขายที่ตลาด นิดๆหน่อยๆก็ไม่ขายเยอะเหมือนเหมือนที่ไทยเรา ก็พอได้กินเห็ดผึ้ง ขาใหญ่ๆอวบๆแกงทีก็อร่อยหวานแต่ไม่ค่อยกินบ่อย แกงสองครั้งสามครั้งก็เบื่อเบื่อแล้ว อะไรล่ะลูก